ก็ขอสวัสดีค่ะท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ Evkputda วันนี้ผมก็ต้องมาพากพากเสียงเองนะครับ ผมลืมอัดเสียงในคลิปนะครับ พี่ เอ ที Cover ตอนนี้เขาก็กำลังตอกผมอยู่ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องแอดต้นกาแล้วก็ พี เอ ที Cover ด้วยนะครับ เดี๋ยวขึ้นช่องให้ดูแบบสองคนที่ตึงนะครับ โอเคนะครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับ ดูนะ อืม เห็นแล้วนะ อย่าบอกนะว่าไม่เห็น ก็ผมจะมาบอกวิธีเป็นแอดมินครับ ดูนะครับ เป็น mod เออ อย่างแรกเอาหูมาไกลๆจะบอกว่าต้องเป็น ต้องลงคลิปแบบนี้เออ แล้วก็ต้องไปเจอพี่ เอ ที Cover แล้วเขาก็จะให้ภารกิจเราต้องมาลงคลิปแบบนี้เดี๋ยวผมจะเล่น map ให้ดูนะครับคร่าวๆนี่ต่อยต่อยต่อยเอาต่อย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  นี่ระบบฟาร์มก็ดีใช้ได้ เหมือนแบบ Mango Peach เลย เอาง่ายๆ เออ แค่แอดเขาเอาโมเดลจาก Mango Peach มาใส่ใน map นี้ map นี้ก็จะมีชื่อว่า Manow Adventure นะครับ อย่าลืมไปเล่นลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ก็นี่เลยครับของนี่ มีเยอะเลยครับ พี เอ ที Cover เขาเสกให้นี่ อย่างเช่นแว่นตาโกโจอีมาเดโม แล้วก็บล็อกเอนจิน แล้วก็ Evil Odd แล้วก็ออสออสออสอะไรวะมองไม่เห็นช่างมัน แล้วก็ Saber Box Ice Cups of Lace of Green แล้วก็ Shanks Arm เนี่ย พี เอ ที Cover ขนาดโมเดลใช่เลยมาจาก Mango Adventure ไม่ Mango Peach เออ ของมันก็เยอะมากเลยดูดิ นะครับ ไม่อยากรีวิวเยอะมาก ให้ทุกท่านผู้ชมไปหาเอาเองครับ อ่า เอ ที Cover ให้เลือดผมตันและ โอเค ขอบคุณมากครับ ก็ผมก็จะมาสอนรีวิวแบบยูทูบเบอร์ special ดูนะ skill Z ก็จะเป็นแบบนี้ครับ skill X ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าฟัน ตึงมากเลยครับ ตึงจริง ๆ ครับ อย่าลืมไปเล่นด้วย ไม่งั้นถ้าคนดูผมไม่ถึงสามร้อยเขาจะไม่ให้ผมเป็นแอดมินนี่ครับ ดาบไฟ ดาบในตำนาน เนี่ยมันชอบมาต่อผมเนี่ยมันเป็นอะไรวะนะครับผมก็จะมารีวิว มาพาดูก่อนครับ แบบน่าตึงกว่า map ผมอีกเชื่อผมดิ เออ map นี้มันไม่มี stat ให้อัพครับ ต้องไปต้องตีมอนแล้วมันก็จะอัพให้เอง เหมือนแบบวันพีซวันพีซอะไรวะวันพีซวันพีซเอ่อ Adventure อะไรไม่รู้ เออวันพีซอะไรก็ไม่รู้อะวันพีซวันวันอะไรวะวันสตีพีซเออนี่ครับผมก็จะพาทัวร์ map มาเกาะแรกที่จะไปคือเกาะลาวาครับ นี่ครับ ดูเลย ดูนี่ครับเกาะลาวาก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ นี่ ก็ต่อไปครับน่าจะเฟียวฟ้าวบัลลัดเบิกบอกแน่เลย เราดู ผมก็ไอ้นี่กำลังเพลินกับแบบกำลังเพลินกับเกาะลาวาอยู่ ต่อไปก็จะเป็นเกาะน้ำแข็ง เกาะหิมะ จะเรียกว่าเกาะหิมะเลยกัน ก็จะมีมอนเวลร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบแล้วก็ร้อยเจ็ดห้านะครับตัวเกาะต่อไปคือเกาะที่จะพาเราขึ้นไปบนสกายเปียนะครับ ตรงนี้ครับ ให้ไปกดอาจจะให้เราขึ้นไปสกายเปีย ผมก็ไม่รู้ไม่เคยกด ต่อไปก็เกาะทะเลทรายนะครับ เวลห้าสิบขึ้นไป ต่อไปเกาะของเราเลยครับ เกาะสกายเปีย ขึ้นยากมากครับ ต่อให้บิน ผมปรับเป็นห้าสิบนะครับ เกาะสกายเปียก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีบอสแองเจิลอีกครับ ออกแบบมาดีมากเลยครับ นี่ผมชอบตรงเลือดอะเวลเก้าเก้าโอ้โห ตึงเกิน นี่ครับ แอดหน้าตอกมากเลย <laughs> ไปกัน เฮ้ย ติด โอเคนะครับ ลงข้างล่าง ก็นี่ผมก็จะมารีวิวอะไรดี ไม่มีอะไรจะรีวิวครับ ก็ เออรีวิวดาบโยรุมากด เออ ไม่ใช่ดิเจ้าทะเล ครับ ก็คลิปนี้มันก็จะมีแค่นี้ครับ ฝากกดติดตามช่องต้นแอดต้นกล้า ที เอ็น เค กับ เอ ที Cover แล้วก็ช่อง Evkputda กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีแค่นี้แหละครับ บ๊ายบายครับ